สวัสดีครับ หลังจากที่ผมซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับ ได้เครื่องซักผ้าพัดลมนะครับ ก็จะกลับ แล้วก็ผมก็จะไป <coughs> ตัด กล้วยหอมนะครับ ที่บ้านผม นี่ครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ทางเลี้ยว เลี้ยวขวาด้านหน้าก็ถึงที่บ้านผมครับ มีกล้วยหอมอยู่สองเครือนะครับ อีกเครือหนึ่งผมว่าแก่แล้วครับ ผมก็จะตัดแบ่งกันกับแม่ผมนะครับ คนละสองหวี มีอยู่สี่หวีครับ นี่ครับ ตรง รถจอดนะครับ บ้าน นี่ครับ ตรงรถจอดนี่ครับ นี่ครับกล้วย ผมก็จะจอดไว้นี่ครับ เป็นกล้วยผมไหมครับ นี่ครับ กล้วยหอมผม นี่ครับ ถึงยังครับ เครือนี้แหละครับ ที่ผมจะตัด เพราะว่าแก่แล้วนะครับ นี่ครับกล้วยหอมครับ ผมก็จะจะตัดนะครับ นี่ครับแก่เต็มที่แล้วครับ ค้ำไว้นะครับ เอาอะไรมัดไว้นะครับ ตัดก่อนนะครับ โอ้ย ทำอะไรเนี่ยอันนี้เน่า หนักหนักเด้อเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวติดดิน มันหนักที่ยกดิ
มา เนี่ยเอาไปไป
อ่ะ ตัดออกเดี๋ยว ใส่ตัดเดี๋ยวออกก็ นี่ก็เอาไว้เป็นปุ๋ยครับ ทิ้งไว้ข้างใน ให้มันย่อย สลายครับนี่ครับ ถ้าไปให้ปลากินที่นาผมเยอะแยะนะครับกล้วย ปลากินไม่ไหวครับเยอะเกิน นี่ครับเรียบร้อยครับ ตัดเรียบร้อย นี่ครับ
สี่บอก
นี่ครับ
หนึ่งตัว
มีอยู่หนึ่ง สองสามสามหวี <laughs> หน่วยใหญ่ได้แล้วเนาะ
อืม
มีอยู่สามหวีครับนี่ครับ
มึงไป คนเดียวบ่
ว่าไปสองคน เออ นี่ก็จะมาเอากระสอบ นี่
บัว
กระสอบ กระสอบพ่อ สอบถุงบิ๊กแบกเนี่ย ข่อยเอาออกอยู่ใส่
เดี๋ยวหันมี
บ่กระสอบถุงใหญ่ข่อยเอาลงจากรถข่อยนะโอ้พี่พี่พี่
เออ เดี๋ยว
จะไปใส่พลาสติกนะ
เอา
เอาตัวนี้เอาแต่ตัวนี้พ่อ ตัวนั้นเอาไว้ละ
ว่าเอาเอา ไอ้หนัง ลง
ไม่ไรกล้วยนะ
เออ
บอนบอนสุกเอาไว้นี่ละ
เอา ไว้ ดี
นี่กระสอบนะครับผมจะเอาไป ที่ นานะครับ นี่ครับเครื่องใช้ฟ้าผม นะครับ อันนี้กล้วยหอมผมครับนี่ครับ ให้ดูไม่ได้รดน้ำครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็กำลังเป็นดอกครับถ้ารดน้ำ โอ้หาแนวมาขับใหม่ด้วยนี่แม่
หืม
นี่
ข้างแก่
ว่ามือใหม่ก็ ไปดูฝั่งโน้นครับ อันอันนี้ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วครับนี่ครับ แต่สูงครับสูงมากครับเพราะว่ามันอยู่ในร่ม นี่ก็ใกล้แก่แล้วครับผมเอาอันนี้ค้ำไว้ ไม่งั้นมันจะล้มครับนี่ก็ใกล้ล้มนะครับ นี่ หักครับเขารถมาจอดตรงนี้อันตรายมากครับกลัวมันหัก นี่ครับ